ตื่นขึ้นมาวันหนึ่งวันหนึ่งขอให้ระลึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ กราบไหว้บูชาท่านแล้วค่อยไปทำหน้าที่การงานประจำวันของตน เวลา ขากลับมาถึงบ้านถึงเรือนถึงเวลาจะหลับจะนอนก็ให้พากันกราบพระพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ก่อน แล้วจากนั้นก็ <coughs> หาช่องหาทางเวลาที่ว่างซึ่งในขณะที่จะนอนนั้นแหละเป็นเวลาว่างที่สุดยิ่งกว่าเวลาอื่นใด ให้ ทำความสงบใจความสงบใจเป็นยังไง คือใจนี่หาความสงบไม่ได้ตามปกติของมัน เพราะกิเลสฉุดลากไปให้อยากคิดเรื่องนั่นคิดเรื่องนี้คิดสืบคิดต่อกันไปตั้งแต่ตื่นนอนจนกระทั่ง